หิว ได้แซลมอนมา อ่า กล่องหนึ่งเนาะ จะมาลองกินเบิ่งว่าที่แรกว่าจะไปกินบ้านพี่น้อง แต่ว่า หิวทนบ่ไหว <laughs> โอ้ เขามีสอง น้ำจิ้มพี่น้องสองน้ำจิ้ม อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อม โอ้ สุดยอด อ่า มีดอกไม้สวยงามพร้อมใบผักพี่น้อง อันนี้จะเป็นวาซาบิ วาซาบิมา ลองเลยพี่น้องมาหิวแล้ว หิวหิว ลองแบบสองสูตร แบบน้ำจิ้มวาซาบิพร้อมถือเห็นบ่พี่น้อง เราจะลองแบบน้ำจิ้มวาซาบิก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลองน้ำจิ้มอ่า ซีฟู้ด โอ้ เนื้อฉ่ำๆเลยพี่น้อง นี่ แซลมอน กินกับแครอทพี่น้องคนไหนแครอทมาพร้อม โอ้เป็นตาฮีนดีแท้ มาคำแรก จุหลายๆแน่มา อืม อืม ขึ้นดัง อืม ชอบพี่น้องชอบ ผัก ก็จะกินได้แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะกินเนาะอืม อืม อืมจวดครับ เบิ่งพี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้อง อาจสิทุลักทุเลแหน่จักหน่อย กินในรถพี่น้องถ้าเราฮอดบ้านอยู่ที่แรกว่าสิ เอาไปกินบ้านพี่น้องมัน อีกไกลเลย หิวก่อน ได้จอดข้างทางกิน เอามาลองน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้องนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ที่จริงแล้ว มันต้องใส่ผสมกับเอาซีฟู้ดใส่กับวาซาบิเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะเข้ากัน แต่เดี๋ยวมันมันบ่สะดวกเนาะลองจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดไปก่อนนี่นี่ บ่มีถ้วยใส่มา อืม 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 ชอบไปอีกแบบพี่น้อง อืม ของมัก อืม อืม แซ่บคัก อืม อืม จิ้มวาซาบิ อืม อืม ใส่หลายๆพี่น้อง อืม ครับอี มอมใส่แล้วพี่น้อง ราดเลย <laughs> อืม เอาราดเลยดีกว่า ง่าย อืม เอาน้ำจิ้มนี่ราดน้ำพร้อมพี่น้อง เอา การจิ้มสะใจ ซ่า <laughs> มาคุณ อาจจะว่าร้ายนะมันนี่ อืม สองน้ำจิ้มผสมผสานพี่น้องมา อืม เข้ากัน อืม ลองข้าง อืม อืม แซ่บของแท้เลย จวด บ่ขึ้นดังอะไร มันหน่อย <laughs> โอ้ คำนี้ขึ้นดังพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม อ่า อืม น้ำตาแตก คือของแท้เนี่ยโอ้ คำนี้ อืม โอ้ย คำสุดท้ายพี่น้อง อืม แซ่บสมราคา คัก พี่น้อง